สวัสดีครับ นึกอยากสอนก็สอน อี พี เจ็ด นะครับ วันนี้เรามาทำโจทย์กันต่อครับ สารละลายเกลือซัลเฟตของโลหะ สามจุดสองสอง กรัม ทำปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ที่มีมากเกินพอ พบว่าเกิดตะกอนแบเรียมซัลเฟตหนัก สี่จุดหกหก กรัมขึ้น โจทย์ถามว่าโลหะ A ควรเป็นธาตุอะไรนะครับกอไก่ ไทเทเนียม ขอไข่ คอปเปอร์ คอควาย สังกะสี และงองู เซอร์โคเนียมนะครับ ลอง pause วิดีโอไว้แล้วลองคิดหาคำตอบกันก่อนนะครับ ว่าจะได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนที่จะทำสำหรับข้อนี้เราต้องเขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน A ซัลเฟตครับ ทำปฏิกิริยากับแบเรียมคลอไรด์เกิดเป็นอะไรครับ เกิดเป็น A ซัลเฟต โอ้ โทษที เกิดเป็น A คลอไรด์เกิดเป็น A คลอไรด์และแบเรียมซัลเฟตครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่า A มันควรเป็นธาตุอะไร เราจะต้องเทียบสารแบเรียมซัลเฟตไปหา A ซัลเฟตให้ได้ โดยโจทย์กำหนดให้ว่าแบเรียมซัลเฟตที่เกิดขึ้นมาคือเกิดขึ้นมา สี่จุดหกหก กรัมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่แบเรียมซัลเฟต สี่จุดหกหก กรัม ต้องเปลี่ยนให้กลายไปเป็นโมลก่อนที่จะเทียบนะครับ โจทย์กำหนดให้ว่าแบเรียมซัลเฟต สองร้อยสามสิบสาม กรัม เท่ากับ หนึ่ง โมลนะครับ หลังจากนั้นเราจะเทียบอัตราส่วนโดยโมลสัมประสิทธิ์หน้าโมลของแบเรียมซัลเฟตไปหา A ซัลเฟต สังเกตว่าข้อนี้สมการดุลเสร็จแล้วนะครับ สัมประสิทธิ์หน้าโมลเป็นหนึ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่ง โมลของแบเรียมซัลเฟตเกิดมาจาก หนึ่ง โมลของ A ซัลเฟต หลังจากนั้นเราจะเทียบต่อว่าใน หนึ่ง โมลของ A ซัลเฟตนี้มีกี่กรัมของ A ซัลเฟต เราหากรัมได้หรือยังครับต่อ หนึ่ง โมล เราหาไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ทราบว่า A มันคือธาตุอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นให้เราสมมุติขึ้นมาว่าใน หนึ่ง โมลของ A ซัลเฟตเท่ากับ x กรัมครับ x กรัมของ A ซัลเฟต อีตัว x กรัมของ A ซัลเฟตที่ต่อ หนึ่ง โมลเนี่ยครับ มันทำปฏิกิริยากับแบเรียมคลอไรด์เท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามจุดสองสอง กรัม โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาหาว่าค่า x x ที่ว่าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ x ที่ว่านี้เกิดจากการเอา สามจุดสองสอง คูณด้วย สองร้อยสามสิบสาม และหารด้วย สี่จุดหกหก ซึ่งคำตอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมต่อโมล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมต่อมวลคืออะไร ก็คือ molecular molecular weight ของตัว A sulfate นะครับ molecular weight ของ A sulfate เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราทราบแล้วว่าตัวซัลเฟอร์เนี่ยครับ มันมีมวลอะตอมอยู่ที่ สามสิบสอง ตัวออกซิเจนมีมวลอะตอมอยู่ที่ สิบหก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาได้แล้วว่าตัว A ตัวเดียวเนี่ยมันควรจะมีมวลอะตอมเท่าไหร่ และมันควรจะเป็นธาตุอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นการจะรู้ว่า A คืออะไร เราต้องเอา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตั้ง ลบด้วยมวลของซัลเฟอร์ ซึ่งเท่ากับ สามสิบสอง หลังจากนั้นลบด้วยมวลของออกซิเจน สิบหก สี่ อะตอม คูณ สี่ เข้าไปครับ คำตอบที่ออกมาจะอยู่ที่ หกสิบห้า ครับ ซึ่ง หกสิบห้า คืออะไร หกสิบห้า คือมวลอะตอมของธาตุ A หกสิบห้า คือมวลอะตอมของธาตุ A ซึ่งมวลอะตอมเท่ากับ หกสิบห้า ธาตุนั้นจะตรงกับธาตุซิงค์สังกะสีดังนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อคอควายนะครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ